อ่ะวันนี้ฮัสสิล่ำก่อนต่อเรื่อง
ครับ ครับ
อ่าเป็นเรื่องราวบทประพันธ์ของพ่อครูดวงจันน้อย
ครับผม
นะคะได้ประพันธ์ขึ้นก็คืออ่าเป็นเรื่องราวของความรักชายหญิงที่มีอายุต่างวัยหรือว่าอายุห่างเล่าเข้าเยินพี่น้องซึ่ง
ยังเส้นเจ้ากับข่อยดีละเมื่อนี่อายุต่างกันเนาะเอื่อยเนาะ
แมน ค่ะ จ้า
บัดนี้ข่อยสิสารภาพฮักเล่าเออร่ำใส่กันมาหลายมือหลายคืนแล้วหลายเว้นแล้วเป็นจะได้เอื้อยบ่คิดมากข่อยเนี่ยจักหน่อยแน่บ่ฮะพี่น้องแฟนคลับทั้งหลายนี่เพิ่นก็ยุยงอยู่ได้ว่าคือบ่เห็น
เพิ่นเหย่าอยู่บ่
เพิ่นเหย้าอยู่นั่นตัว
เหย่าบ่แม่นเพิ่นเหย่าตั้งแต่เจ้าของบ่เนาะ
เอ้า
ข่อยไปล่ำบ้านใดข่อยก็เห็นเจ้าลอยลงหานดูดูข่อยบ่เสียใจเจ้าปานใดว่าล่ำบ้านใดลงหานบ้านนั่นแสดงว่ามันมีลับลมคมในเด้นี่หมอลำผู้ชายนี่เนาะเอามักบ่มักก็ลองเว้าเบิ่งบัดนี้โอ้ยละน้อแล้วความเอ๋ยเพิ่นว่าความฮักนี้บุพเพมีจังเกิดก่อสันนิวาสมาต่อความฮักเขาเกิดขึ้นแล้วบ่มีมือแม่นเปลี่ยนพันสายแน่นพานเออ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 โนโอ้ยโนโอ้ยโนเอ้ยละโนเอาละมาบัดนี้สิได้ลำเรื่องความหักของชายหญิงมีพ่อสออายุห่างลาวเข้าเยินแม่นสิเดินทำได้ไปนำกันน้องนี่เองความหักแห้งเกิดขึ้นสองคนเทดอกแน่นอนยังมีชายหนึ่งนั้นชื่อว่าบรชัยเธอได้มาหลงมากเลยเที่ยวมาหากันเรื่อยรัตนาเสือแต่ทั้งว่าน้องคนลึงดอกหักแพงสาวอ้อหุ่นดองแดงอายุนั้นสาวสามวรชัยสาวสอง
เศร้าสามพะนะ
เอาคนว่าอยากเท่า
เอาส่วนที่เหลือเอาไปฝากไว้ใส่
เอาก็กระฝากไว้น้ำกกไหลกกไม่กกไหลไปน้ำ
เอาเศร้าสามกับเศร้าสามซะนะ
เอากระดีตัวข่อยเศร้าสองเจ้าโอ๊ยข่อยเศร้าสามเจ้ากะเศร้าสองเออ
เนาะ
<laughs> จังบ่หลาย
ยี่สิบต้นๆนี่ละ
วรชัยสาวสองผู้มันมาแรงเศร้ามีงานอย่างน้อยเจ้าก็เที่ยวมาส่วนซอยเวียกใหญ่ๆน้อยน้อยอาสาโอ้เจ้าซอยทำหามีเงินบาทแบ่งกับปันแบ่งน้อใบจุกจนพิษหูพิษตาดอกหมูคนชาวบ้านเขาว่าเป็นกันแล้วแนวใดเขากะซา รัตนาบ่หูใจเจ้าดอกอยู่ใน นานหลายปีอยู่ได้บ่เคยเบื่อเคยขุมเที่ยวคบหาสมาคม แจบจุ่มในใจเจ้า เมื่อหนึ่งสาวเว้าวรชัย เจ้ามาอยู่ คือบ่หาคู่ซ้อนขนอนรวม ห่วมขาเนยโอ้ยเด้นอ โอ้ ยนอ ลันนามวรชัยเจ้าก็อยู่เป็นผู้บ่าวโสดมาโดนหลายปีแล้วได้
ครับ หลายปีแล้ว
ถึงปานใดเจ้าจังสิหาเอาลูกเอาเมียน้ำบานเพิ่นไปลำบานใดข้อยก็เห็นตั้งแต่เจ้าไปกับหมอแคนวุฒไปสองคนตะล่อนตะล่อนเจ้านั่นอยู่ไปโดนหลายมันสิเศร้าอยากได้ได้น้องหลา
โอ้ยจังไดผมกะถาเอื้อยก่อนเอื้อยแต่งบ่ได้ผมก็สิแต่งนั่นมานำมื้อนั่นล่ะ
เอาจังสันเฮากะแต่งมือเดียวกันเนาะเฮาเนาะ
แต่งมื้อเดียวกันเนาะเอื้อยเนาะอืมแต่ว่าขั้นเป็นไปได้ผมก็บ่อยากไปแต่งกับผู้ใดแล้วแน่ว่าข่อยมักเจ้าเนาะ คันหาเป็นไปได้ในใจบ่อยากแต่งความหักแห้งกะแม่นเจ้าบ่หันเว้าให้พี่ฟังได้แต่ยังยังยังอดปากดอกมาดนบ่สิตนกันเบยอยากเอ่ยคำจาเว้า หัวใจไหมเอาเจ้ารัตนานั้นมาก่อนเลื่อนปีเดียวก็สร้างท่อนอยากเอาซ่อนแม่นบ่นั้น มือหนึ่งงานขึ้นบ้านไม่โมรัตนาเข้ามาเซินทั้งสองคู่กันดอกไปด้วยความหนหวยเลยถามอ้อรัตนาให้มันแจ้ง ความหักแห้งหวังเอาเป็นคู่สอนเลยจ้าเบาแม่นบ่นั้น เอื้อยครับ งาน ขึ้นบ้านไม่โมเขาแล้วเฮิงบ่ได้แล้วเขาสิมีงานแต่งคือเขาเฮานี่ก็เบิ่งใจกลใจกันมา <laughs> ใจโกนมานะ เฮานี่ก็เบิ่งใจกันมาโดนแล้วได้เอื้อยเป็นจังไดเอื้อยคือเฮ็ดซื่อๆอยู่
โอ้ยวรชัยเจ้าก็คือบ่หาเอาผู้สาวหุ่นรุ่นเดียวกันนั่นกับเจ้าโอ้ย
จะไปหาเอาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เด็กเล็กเด็กน้อยจักอึดจักอยากผู้สาว
เด็ก
ซุ่มเอาตอไอแตะเอาดอกไอแดะ
เอาต่อแต่กับบ้านในหมอยอยู่เนาะ
โอ้ย ข่อยว่าหาเอาผู้ไม่สาเจ้าสาวนั่นเนาะ
เอาละสันบ่เอื้อย โอ้ยเนาะขั้นแต่งกับคนซื้ออรัตนานี่ผมสิแต่งอยู่แต่ขั้นเสผมไปแต่งกับผู้อื่นนี่ผมบ่แต่ง เป็นจังไดเอื้อย ผมท้าให้เอื้อยเว้ามัตตะโดนตะนานแล้วเอื้อยก็บ่เว้าจักเถื่อผมได้ตัดสินใจเว้าออกเบิดเลยซามื้อนี้เอื้อยบ่สิตนผมแน่บ่ หรือว่าสิให้ผมเป็นมดแดงเฝ้าบักม่วงไปเบิดปีเบิดศาสตร์อยู่จังซี่นั่นบ่เอื้อย
สาวออกคนคิงตั้งเสียงดังดอกฟังง่ายคันสิหายกะบอกล้าลดอำอึงว่าหนึ่งสองบอกกล้าฮักเกินน้องมาเปิดปองให้เธอคิดเลยหมดสิทธิ์คำถามได้นั่งมองตะลึงตึงหยุดจึงกึงขาความเว้าวรชัยคือเว้าต่างโอ้ยนอสาวอ้ออาปากข้างข้างกระด้างลั่นบ่ลงคิดไปห้อยแปรส่งบ่ทันตอบคำแถลงความสนิทสนมแหงดอกซ้ำเป็นกันแล้วหัวใจเลยเป็นแป้วสิเป็นไปได้หรือบ่สิเอาคน หุ่นน้องนำนาสิฮอนคืออายุโตสู้มือหรือฐานะนอทอกันผิดแต่ไว้ของมันลืนปีเดียวก็คือเอ่ยคิดไปหลายไปเรื่อยก็เป็นเฟือยนอเป็นหุ่มเขาเป็นหนุ่มตัวแก่คอยไปหน้านั้นบ่เศร้า ย่านแต่โตแก่เฒ่าเขาเป็นหนุ่มบ่พอดีคิดไปหลายหลายที คันแม่นเอาก็เอาได้ ย่านแต่ใจของเจ้าเอากันมาสิแปรเปลี่ยนเห็นสาวเล็กน้อยสำน้อยสิปาทิม
บ่ปาดอก
บ่ อวยหลัง
ว่าสิหาตืมซื่อๆ
บัวลอยวัง เอ้ยนอ โอ้ยนอ ละนาม ข่อยบ่กล้าคิดไปไกลปานนั้นดอกวรชัย
เป็นหยังคือว่าจังซั่นเอื้อย
แนวข่อยนี่เกิดก่อนเจ้าบัดเธอเอากันไปแล้วเจ้าสิบ่อยากอายคนสันบ่ว่าได้เมียเกิดก่อน
อืมสิอายผู้ใดเดี๋ยวนี้แหม่ เดี๋ยวแต่ผู้ใดสิเว้าแล้วแต่ผู้ใดสิว่าว่าถ้าเฮาฮักกันก็พอละเอื้อย เป็นหยังคือเว้ามาจังซั่น ผมก็จ้องแล้วจ้องถ้าฟังตอบมาดนบ่สิตนกันบ่ รัตนาเอ่ยกันเที่ยวมาเรื่อยๆบ่หวังผลดอกเดียวอื่น ตื่นขึ้นมาดี ดีไผสิเว้าก็สร้างมันมีแต่เฮาเท่านั้นสิลงเอ่ยไฟเขียวสิลงเรือลำเดียวบ่เกี่ยวคนเศร้าบานบุญสมพันธ์ได้มารวมบ่หวังผลดอกเรื่องอื่น เลื่อนไปเดียวก็สร้างท่อนอยากเอาซ่อนตั้งแต่นั้น เลื่อนปีเดียวก็สร้างมาต่ออายุเอ้ย อายุบ่สำคัญขอแค่สะดือตรงกันความมันก็เกิดขึ้นได้ยินบ่ ตกกระเทินได้เว้าสิเว้าออกให้มันเมิดบ่มีกงมีโคดดอกอยู่ในปลายลิ้นหรือว่าโสดาดินแต่นำงาสร้างเพิ่นสาวอ่อเลยบ่เอิญสั่งซ้ำบ่แม่นแนว เว้าออกมาเบิดเปลือกแล้วก็ยังว่าผมหักอายุเฮาคนหลักกะหักแพงสะแบงสอนอย่าสิสังกันย้อนเด้อเฮา เว้า บ่แม่น คันเป็นไปบ่ได้ อภัย ด้วย อย่าในแนงโอ้ยเด่นนอเอ้ยโอ้ย นี่นอ เอื้อยครับคันแม่นผมเบาผิดผมสิเบาใหม่คันแม่นผมคิดผิดผมสิคิดใหม่สิเว้าได้หลายเถื่อสิคิดได้หลายเถื่อแต่ก็สิเว้าคือเก่าจะเราผิดกันเนาะเอื้อยเนาะผิดย่ำใดพ่อแม่ตกสั่งโบราณเพิ่นว่าตอนนี้มันก็น่าซิวน่าขวัญน่าหวนละท่าแป้งดะใดเอื้อย
เว้าจังใดกะแมนอยู่แต่ว่าสาววัยรุ่นหุ่นเดียวนอนแฝงจังสิสมกันแห้งคู่ข้องสองสอนส่วนบ่โตของข่อยให้ถือกันคือเก่าเอื้อยกะยังหักเจ้าหลายล้นเลือนประมาณแต่เป็นไปบ่ได้บัดเมื่อคิดไปไกล
เอา
ไว้ของเฮาห่างกันบัดเมื่อปลายสิสั่งเอื้อยแม่นอยู่ตีเดี๋ยวนี้กายายังพ่อเบิงย่านมันเนิงไปหน้าเป็นเรื่องดอกทุกใจทุกอย่างให้เข้าใจกันเนาะวรชัยเนาะ
โอ้ยเข้าใจมันก็บ่คือแต่งงานกันแล้ว เจ้านี่จังไดเนาะ เออเว้าง่ายๆนี่คือจังผมนี่บ่อยากให้เอื้อยไปเป็นของผู้อื่นซั่นเด้ มันสิยากนำหาเที่ยข่อยมาหาเจ้าผัวเจ้าสิตัดคอข่อยทิ่ม และที่สำคัญไปกว่านั้นผมในย่านเอื้อยผมในย่านเขานี่ฮักเอื้อยบ่ทอผมฮักซะเด้ เนาะเอื้อยเนาะฮักกันเนาะ
ธรรมชาติสร้างไว้สองคนอย่าฝืนไปหนักอันความแพงความหักนั้นทอเทียมทันเท่าสิทธิ์ของเฮาหักกันได้ถึงแม่นไว้นั่นต่างส่วนอย่าเป็นลิงพอไม่แห้งง่ายตึงพักขวาหักแล้วตายธรรมาเขานั้นว่าผิดหวังหักแล้วกลายเป็นพังแตกเพสลายลาวแนวบ่เป็นตากาวระวังใจไว้จักน้อยหญิงผู้ใหญ่ชายผู้น้อยหักจริงแท้แม่นเจริญ
น้อยก็น้อยแต่
หักกันเนาะเพิ่นเอิ้นอย่าให้เนาทีหลังขอให้สองคนเฮา
อายุกับตัวซื่อๆเด้อ
หักแพงกันไว้ หักกันไปแนวนี้สัวชีวิตให้คือ เก่า ให้คนเฒ่าเพิ่นได้ ยองประคองไว้ แม่นละสัวการประคองไว้ แม่นละสัวการสองคนเฮา เอ้ย นอ โอ้ยนอ ลันนาม
ฮักกันเนาะเอื่อยเนาะเออบ่ต้องไปซากพี่น้องผู้ใดเว้าผู้ใดว่าก็สร้างเฮาอายุไม่สำคัญเป็นว่าขอเราใจตรงกัน อันนั้นก็เกิดขึ้น
อันยังอันนั้นโอ้ยโอ้
คอยสิว่า
ยมันเราคืดมันเต็นทางพุ่นได้ยอเนี่ยอันความคืดนั่นมัน
เอา ข่อยว่าไหนว่าอีหยังอยู่
เอาอันนั้นก็เกิดขึ้นเลยอันยังล่ะ
ฮักกันเนาะฮักกันเนาะ นะครับฝากผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับยังไม่ได้ปล่อยลง YouTube นะครับฝากพี่น้องนะครับ
ตั้งแต่ฮู้จักกันมามันก็นานหลายปีเว้าอีหลีที่บ่อยากมีผู้ใด ยอมรับว่าทั้งหัวใจ มีแต่เอื้อยคนเดียวก็เลยบ่อยากไปข้องเกี่ยวกับไผ
บอกตรงตรงว่าเอ่ยคนนี้ก็มีใจหวันวันไหวไหวตอนที่น้องแชทมาหา แต่ก็ย่านคนเขาซาให้น้องลานี้ต้องอายอยากให้น้องเข้าใจ เอ่ยก็ฮักน้องหลายบ่แพ้ กัน
อีหลีดีครับ
จังสั่นเฮามาฮักกันบ่ต้องสนคำไผสิว่า
อย่าไป
สิไป
หัวซา
ก็แค่คำที่เขาสา เฮามาฮักกันสาเนาะสิขอฮักเอื้อยเพียงผู้เดียวถ้าเอื้อยไฟเขียวสีเลี้ยวหัวใจเข้าไปหา
โอเคเลยจ้ะเข้ามาเป็นคนหูใจบ่ต้องสนคำเว้าบ่ต้องเอามาใส่ใจแค่เฮาสองคนนี้เข้าใจ
มาฮักกันไปชั่วนิรันดร์ จังสันเฮามาฮักกันบ่ต้องสนคำไผสิว่า อย่าสิไปหัวซาก็แค่คำที่เขาซา เฮามาฮักกันสาเนาะสิขอฮักเอื้อยเพียงผู้เดียว ถ้าเอื้อยไฟเขียวสีเลี้ยวหัวใจเข้าไปหา
โอเคเลยจ้ะเฮามาเป็นคนหูใจบ่ต้องสนคำเว้าบ่ต้องเอามาใส่ใจแค่เฮาสองคนนี้เข้าใจ
เฮามาฮักกันสาเนาะสิขอฮักเอื้อยเพียงผู้เดียว ถ้าเอื้อยไฟเขียวสีเลี้ยวหัวใจเข้าไปหา
โอเคเลยจ้ะเฮามาเป็นคนหูใจบ่ต้องสนคำเว้าบ่ต้องเอามาใส่ใจแค่เฮาสองคนนี้เข้าใจ
มาฮักกันไปชั่วนิรันดร์ เฮามาฮักกันสา เนาะ
ผ่านไปครับผมจบไปเมื่อกี้เป็นลำลองต่อเรื่องนะครับ
ค่ะ
ความรักต่างวัย
ค่ะ
นะครับ ความหักต่างรุ่นนะครับผมผู้ชายอายุหน่อยกว่าผู้หญิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าผู้หญิงอายุหน่อยกว่าผู้ชายกันแล้วแต่นะครับ เป็นความรักต่างวัยนะครับซึ่งทุกมื้อนี้นะครับ
ค่ะ
ผม บ่เกี่ยวกับอายุนะครับ ผมความหักเกิดขึ้นได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะจังใดเฮาสองคนกะขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคู่รักนะคะที่มีความต่างวัยนะคะกะต่างวัยก็บ่เป็นหยังขอให้ต่างวัยขอให้เข้าใจกันก็พอนะคะ
ครับ
เข้าใจกันให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ยกย่องซึ่งกันและกันฮักกันไปโดนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ